สวัสดีครับทุกท่านก็ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโปงหุ้นนะครับ ไปดูกราฟกันเลยครับ อ่า อันนี้คือกราฟตลาดนะครับ เทรนด์กราฟก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ accumulation นะครับ accumulation พันสองร้อยสามสิบ นะครับ ถึง พันสองร้อยหกสิบ นะครับ accumulation นะครับ นะ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ accumulation อันนี้ก็เป็น accumulation เพื่อลงนะครับ ถ้าทะลุ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ accumulation นี้ก็จะเป็น accumulation เพื่อขึ้นรอบใหม่นะครับ ตอนนี้ไม่สามารถจะบอกได้นะครับว่าจะขึ้นหรือลงนะครับ ต้องรอคำตอบอย่างเดียวนะครับ สำหรับเซตกรอบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับ ส่วนเซตห้าสิบ นะครับ ก็อยู่ที่กรอบ แปดร้อย นะครับ ถึง แปดร้อยสามสิบ นะ แปดร้อย ถึง แปดร้อยสามสิบ นะครับ อันนี้คือกรอบ accumulation นะครับ สังเกตว่ากรอบ accumulation ของเซตห้าสิบ จะสูงกว่าเซตนะครับ จะสูงกว่าเซตก็แสดงว่า accumulation จริงนะครับ accumulation จริง ส่วนเซตนั้นเป็นตัวแทนของหุ้น แปดร้อย กว่าตัวนะ เซตห้าสิบ ก็เป็นตัวแทนของหุ้นที่รายใหญ่เล่นจริงๆนะครับ พวกกองทุนแล้วก็ต่างชาตินะครับ เรามาดูฟิวเจอร์นะครับ ฟิวเจอร์กรอบเป็นยังไงนะครับ ที่เราจะมาเล่นกันนะครับ อาจารย์ก็ตีเส้นมาให้แล้วนะครับ จำง่ายๆเลยนะครับ จำง่ายๆเลยนะ เจ็ดเก้าศูนย์ แปดร้อย นะครับ และ แปดร้อยสิบ นะครับ นี่คือกรอบ accumulation นะครับนี่คือกรอบ accumulation นะนี่คือกรอบ accumulation นะ นะครับดูตรงนี้นะครับโอ้โหตรงนี้นี่คือ ตอนประกาศ ตอนอ่าน อ่านคำพิพากษาของ อดีตนายกนะครับ เดี๋ยวครับ ดูเลยครับ โอ้สวิงกันชนิดที่ว่าสวิงแปดร้อยสิบสี่ลงมาถึงเจ็ดเก้าหกนะครับสวิงกับยี่สิบจุดนะครับในระยะเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับสุดท้ายก็ลงครับ สุดท้ายก็ลงฮะ นะครับ อาจารย์จะพูดนะครับอาจารย์จะพูดภาพรวมอันหนึ่งนะครับ นะอาจารย์จะพูดภาพรวมอันหนึ่งนะ ก็คือ ภาพรวมของ เซต นะครับเซตเนี่ยในภาพใหญ่นะครับในภาพใหญ่ นะในภาพใหญ่นี้เซตมา อยู่ใน กรอบล่างสุดนะครับ ตั้งแต่เซตตกลงมาจาก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ จาก หนึ่งพันแปดร้อย นะตอนนี้เซตอยู่ล่างสุดของ ของ ตลาดนะครับในรอบหลายๆปีที่ผ่านมานะ นะครับคิดว่าเซ็ตนะครับได้ทำโล ในปัจจัยพื้นฐานทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว นะครับคือ คือเศรษฐกิจประเทศไทยก็ ก็สามารถไม่สามารถอ่ะก็สามารถรันไปได้ นะครับในสภาพต่ำๆแค่นี้แหละครับ คือจะไม่แย่กว่านี้แล้วนะครับแต่ก็จะไม่ดีนะครับก็จะไม่ดี นะต้องรอ ผู้บริหารประเทศที่ มีวิสัยทัศน์นะครับเข้ามาฟื้นฟูประเทศแบบที่เวียดนามเป็น นะครับก่อนหน้าที่เวียดนามจะบูมครั้งนี้เนี่ยประเทศก็เกือบจะ เข้าสู่ภาวะล้มละลายนะครับตอนนั้นเนี่ยเงินดองเนี่ยอ่อนค่าอย่างมากๆเลยนะครับ แล้วตอนหลังก็มีการปฏิวัติประเทศนะครับจนกระทั่งเศรษฐกิจบูมพรวดขึ้นมาเลยกลายเป็นประเทศที่ จี ดี พี growth ใกล้เคียง ใกล้เคียงเลขสองหลักมาหลายปีติดต่อกันเลยนะครับ นะส่วนประเทศไทยก็เนื่องจาก ในรอบ สิบถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมาก็ ทักษิณกลับบ้านอย่างเดียวเลยนะครับ ประเทศไทยก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ คนผู้ปกครองประเทศก็ไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ทำให้ประเทศไทยนั้นเศรษฐกิจไม่ได้รับการฟื้นฟูนะครับ อุตสาหกรรมก็เป็นอุตสาหกรรมที่ไม่มีนวัตกรรมอะไรนะครับ เป็นอุตสาหกรรมพื้นฐาน นะครับ หลายๆอย่างนะครับ ธุรกิจหลายๆอย่างก็เข้าสู่วัฏจักร ขาลง นะครับ ธุรกิจส่วนใหญ่ก็เป็นธุรกิจที่ทำแบบโบราณนะครับ ผลิตแล้วก็ขายนะ ไม่มีนวัตกรรมในการผลิตสินค้าใหม่นะครับ ส่วนที่ยังสามารถ รันประเทศไปได้ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจเกี่ยวกับอาหาร นะครับ เกี่ยวกับอาหาร นะ อุตสาหกรรมอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยก็จะมีพื้นฐาน ทางเศรษฐกิจ อยู่ระดับหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถโกรทไปได้ครับ ช้าๆ ไม่ถึงกับติดลบอะครับ ก็โตประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อยู่อย่างเงี้ยครับนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซ็ตก็จะ เคลื่อนไหวอยู่ในระดับต่ำตรงนี้แหละครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย อยู่อย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีอัศวินขี่ม้าขาวมานะครับ แล้วก็ทำให้ประเทศไทยเข้าสู่ขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตอนนี้ก็วิ่งในแนว โลของ กราฟ นะครับ ไม่ต่ำกว่านี้แล้วครับ ไม่ต่ำกว่านี้แล้ว นะ ไม่ต่ำกว่านี้แล้วนะครับ ทาริฟก็จะจบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะปรับตัวกันได้หมดแล้วนะ ประเทศไทยก็ ต่ำๆไปอย่างเงี้ยครับ แต่ก็พอไปได้ ใน ในธุรกิจหลายๆอย่าง ธุรกิจอะไร หลายๆอย่างก็ดับศูนย์ไปนะครับ หลายๆอย่างก็เมนเทนประเทศไว้ได้ อันนี้คือภาพรวมเศรษฐกิจไทยนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือ เซ็ตจะไม่ตกลงไปมากกว่านี้นะครับ ก็จะไซด์เวย์สะสมในภาพใหญ่เลย ไปอย่างนี้นะครับ รออัศวินขี่ม้าขาวมาบริหารประเทศ เพื่อทำให้เศรษฐกิจบูมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ซึ่งยังไม่เห็นตัวคนคนนั้นนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ เรามาดู list หุ้นนะครับ เนื่องจากตลาดอยู่ในสภาวะ accumulation นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีหุ้นอยู่สองชุด ตอนนี้เด่นพอๆกันเลยหุ้นสองชุดนี้นะครับ คือหุ้นชุดขาขึ้นและหุ้นชุดขาลงนะครับ เด่นพอๆกันนะครับ วันนี้อาจารย์จะคัดหุ้น ขาขึ้นและขาลงมาให้นะครับ ในตัวที่เด่นมากๆจริงๆนะครับ ไม่ต้องเล่นกันเยอะนะครับ ส่วนใครจะเล่นหุ้นตัวเล็กนะครับ ที่วิ่งกันนะครับ ก็เล่นกันตามสบายนะครับ แต่อาจารย์จะไม่เอาเข้า list นะครับ อาจารย์จะเอาเข้า list เฉพาะหุ้นตัวใหญ่ นะครับ ที่มีที่มีกราฟที่แน่นนะครับ สามารถที่จะถือ ในระยะกลางๆได้ นะครับ สามารถทำกำไรได้ทั้งในขาขึ้นและขาลง ขาขึ้นเราก็ซื้อหุ้นได้ หรือเล่น ดี ดับเบิลยู Call ได้ ส่วนขาลงเราก็เล่น ดี ดับเบิลยู Put ได้นะครับ เอา กราฟขาลงก่อนนะครับ เอากราฟขาลงก่อนนะครับ ที่เด่นๆนะครับ ตัวแรกเลยครับ เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที นะครับ เป็นกราฟขาลงที่สวยงามนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะแนวโน้มธุรกิจนะครับ แนวโน้มธุรกิจนั้นนะครับ เข้าสู่ขาลงเต็มรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกสัมปทานนะครับของ King Power หรือแนวโน้มในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้น เอ โอ ที ก็จะ มีการดำเนินธุรกิจที่กำไรลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ความสามารถในการทำกำไรก็จะลดลงไปเรื่อยๆ นะครับ ปรากฏเป็นกราฟแบบนี้แหละครับ ก็จะลงไปเรื่อยๆครับ นิวโลไปเรื่อยๆนะครับ ก็ พุท ดี ดับเบิลยู พุท ระยะกลางได้นะครับ ตัวต่อไปครับ บี ที เอส ครับ บี ที เอส ทำไมจึงเป็นขาลงนะครับ ที่เป็นขาลงก็เพราะนโยบายเศรษฐกิจ นะครับ นโยบายเศรษฐกิจ นะ อ่าเดี๋ยวนะ อ่า บี ที เอส ที่ลงเพราะจะมีรถไฟฟ้าตลอดสายอะไรก็ไม่รู้อะครับทำให้ กำไรเขาอยู่ในช่วงขาลงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยกราฟก็จะลงฮะนี่ตัวเนี้ยวันศุกร์นี่บ่งชี้เลยนะครับ นะ บี ที เอส นะครับ วอลลุ่มมาครับแล้วทะลุแนวรับ ที่ ที่ accumulation มานานกว่า สาม เดือนนะครับ นะก็ลงฮะ จะลงหนักเลยนะครับสำหรับ บี ที เอส นะครับ ซี บี จี ครับนะ ซี บี จี ก็อยู่ในขาลงนะครับนะ ซี พี โอ ครับ นะโอ้ new low ครับ new low นะ นะครับ ซี พี โอ นะครับ ซี พี เอฟ ครับ น่าจะเป็นผลของการเจรจาอเมริกาป่ะครับ ที่จะเอาเนื้อหมูเข้ามาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้นะ นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจ นะ แต่กราฟขาลงมาแบบเต็มที่เลยนะครับ นะก็คือแดงยาวเท่า float เลยนะครับ เจ็ดสิบ ล้านหุ้นนะครับ ซี พี เอฟ นะครับ จะลงระยะยาวเลยนะครับนะ ไอ วี แอล ครับ ปิโตรเคมีนะครับ ก็ขาลงครับ ไอ วี แอล นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ปูนใหญ่ครับ ปูนใหญ่นี่ น่าจะลงได้อีกพอสมควรนะครับ น่าจะลงมาแถวๆสองร้อยนะครับ นะ ตอนนี้เป็นการทำกำไรขาลงนะครับ เพราะขึ้นไปเยอะมากนะครับ ปูนใหญ่นะ ตอนนี้สองตัวนี้คือ buying climax นะครับ buying climax นะ แล้วสะสมอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังลงอยู่ นะสำหรับปูนใหญ่นะครับ อันนี้คือหุ้นขาลงนะครับเจ็ดตัวนะครับ list หุ้นขาขึ้นนะครับ กราฟก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับ ตัวแรกครับ แบมครับ แบมนี่ธุรกิจกำไรเยอะนะครับ เกี่ยวกับการ ซื้อหนี้แล้วมาทวงหนี้นะครับ แบมนะ กำไรเยอะนะครับ แบมนะ บี บี แอล ครับ มีแบงค์หลายตัวนะครับ ที่เป็นขาขึ้นนะครับ ผลการดำเนินงานก็ใช้ได้นะครับ บี บี แอล นะครับ บี กริมครับ โรงไฟฟ้าครับนะกราฟสวยครับ กราฟสวยนะครับ บี กริมนะ จี พี เอส ซี ครับ นะครับโอ้กราฟสวยงามมากนะครับ จี พี เอส ซี นะ ตอนนั้นเนี่ยนะครับจำได้ว่าปูเป็นคนถามนะครับ ตอนนั้นกราฟอยู่ตรงนี้นะ ตรงถามจะถามว่าจะขึ้นอยู่นะอาจารย์บอกว่ารอยืนยันอีกทีนึงนะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งจาก สามสิบหก บาทขึ้นไป สี่สิบสอง เลยนะครับ ถ้าเล่น ดี ดับเบิลยู ก็กำไรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว นะครับ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับสำหรับ จี พี เอส ซี นะ Global ครับ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบนะครับ เขียวยาวมาเลยนะครับ มี ดี ดับเบิลยู ให้เล่นด้วยนะครับสำหรับ Global นะฮะ K-Bank ครับ นะกราฟสวยนะครับ K-Bank นะครับ เค ที บี ครับ อ่ากราฟขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ นะครับ ตัวสุดท้ายครับ เอส เจ ดับเบิลยู ดี ครับ นะ ก็ขึ้นแปลกๆดีนะครับ ขึ้นไปเรื่อยนะครับ ยังไม่มีสัญญาณการหยุดขึ้นนะครับ อ่า จบครับ คำถามมาได้ครับ มีแค่นี้แหละครับ list หุ้น
อาจารย์คะ เอ ดับเบิลยู ซี นี่ขึ้นล้มเหลวอะค่ะ
ตัวไหนนะคะ
เอ ดับเบิลยู ซี ค่ะ
เอ ดับเบิลยู ซี มันขาลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ ดับเบิลยู ซี ขาลงแล้วครับ ขาลงแล้วครับ แดงยาวแล้วก็วอลลุ่มมานะครับ ขาลงแล้วครับ ขึ้นจากตรงนี้ไปนะครับ ขึ้นจากตรงนี้ไปก็จบแล้วครับ สำหรับอันนี้ก็คือ stop the up trend นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นขาลงแล้วครับ สะสม short ได้เร็วมากเลยนะครับ ตอนนี้เอาลงแล้วครับ จบขาขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นจาก หนึ่งจุดเจ็ด ไป สองจุดห้า ก็ขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะ เอ ดับเบิลยู ซี อ่ะ นะ โครงสร้างกราฟนะ อ่ะ ลงแล้วครับ ลงเลยนะฮะ ไม่ใช่ accumulate นะ ลงเลยนะครับ อ่ะ คำถามต่อไปครับ เอ ดับเบิลยู ซี รู้สึกไม่มี ดี ดับเบิลยู Put ให้เล่นนะ อ่ะ คำถามต่อไปครับ Pop Mart เห็นไหม Pop Mart เป็นไงครับ อ่า มาดูกราฟ Pop Mart หน่อย ที่เชียร์อยู่นะครับ อ่ะ ขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ อันนี้ก็ลงมาให้ซื้อแล้วนะครับ ก็ซื้อไปเรื่อยๆอะครับ มันก็ยังคงขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะผลประกอบการเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ Pop Mart นี่จะเหมือน NVIDIA นะ NVIDIA นี่ชิปใช่ไหม Pop Mart นี่แบบความบ้าของคนนะครับ ความบ้าตุ๊กตาของคนนะคิดดูแล้วกัน ทำให้บริษัทมันเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนดูสิครับ ตอนนี้อาจารย์เชียร์นี่อยู่ประมาณ สิบสอง บาทนะ ตอนนี้ไป สิบสี่ ละ ก็ไปเรื่อยๆอะครับ อ่ะคำถามต่อไปครับ
ปิ่นทองกับอมตะ
ตลาดไซด์เวย์นะครับสำหรับกลยุทธ์ ของ option นะครับ short strangle ครับ short strangle ครับ หรือ short straddle บวก future นะครับ ตลาด sideway ครับผม นะ อ่ะ คำถามครับ
ปิ่นทองกับอมตะนี่หยุดตกหรือยังครับ
อะไรนะครับ
ปิ่นกับอมตะครับ
ปินกับอมตะ ปิน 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 volume volume ไม่ ไม่ไม่ ไม่แสดงสัญญาณอะไรครับ volume ไม่แสดงสัญญาณอะไรครับ นะเป็นกราฟที่ไม่เคลื่อนไหวครับ อยู่อยู่ในสถานะไหนก็ไม่ทราบครับสำหรับปิ่นนะครับ เป็นหุ้นที่ไม่มีตอนนี้ไม่มีเจ้าเล่นละกันเอาอย่างนี้ละกัน นะครับ ปิ่นไม่มีเจ้าดูแลนะครับ อมตะ อมตะ อ้าวอมตะขาลงครับมีพุทธให้เล่นไหมไม่มีนะครับอมตะขาลงแล้วครับ นะอมตะขาลงแล้ว
ครับขอบคุณครับ
อ่ะคำถามต่อไปครับ
อาจารย์ขออีกตัวนะคะ เจ เอ็ม ที อะค่ะ
เจ เอ็ม ที ไม่มีสัญญาณอะไรนะครับ ไม่มีสัญญาณอะไรครับ แต่ดูโครงสร้างนะ อาจ อาจจะ อาจจะมีอะไร อาจจะมีอะไรนะครับ ถ้าคำจำกัดความของการอ่านกราฟนะครับ แบบนี้ก็คือ ถ้า นะครับถ้าเขียว ยาว วอลลุ่มเกินห้าสิบล้าน ขึ้นรอบใหม่มาแน่นอนครับ นะแต่สองกรอบนี้เป็นสองกรอบที่ volume ยังไม่มานะครับ ดูเหมือนกับเคลื่อนไหวอยู่ภายใต้ หุ้นเขียวตัวนี้ นะครับ เหมือนกับ accumulate นะครับ accumulation สถานะ accumulation อะไรบางอย่าง นะครับแต่ถ้าเกิดดูรายละเอียดนะครับ อาจจะ accumulation ขา ขึ้นหรือเปล่านะครับ ขาขึ้นหรือเปล่า นะ แต่อาจารย์ รอคำตอบดีกว่าครับ รอแน่ๆ นะครับ รอเขียวยาวมาแน่ๆดีกว่า ตอนนี้ยังไม่ไม่น่าเล่นอะไรนะครับ มีตัวอื่นกราฟให้เล่นสวยกว่านะครับ เช่น บี กริมกับ จี พี เอส ซี นะ กราฟสวยนะ บี กริม จี พี เอส ซี อ่ะ นะ อ่ะคำถามต่อไปครับ
สเตคอนกับเอสทีพีไอครับ
อะไรนะครับ
สเตคอนกับเอสทีพีไอครับ
เอส ที พี ไอ อ่าดู volume นะครับ volume นี้ peak นะครับ สูงมากเลยนะครับ แต่ไม่ไปไหนครับ นะ ไม่ไปไหนครับ เป็นไปได้ว่า จะจบแค่นี้ นะครับ จะจบแค่นี้ นะ หรือ ถ้าจะดูนะครับ ต้องดูทะลุ เดี๋ยวดูซอฟต์ก่อนนะครับ ต้องทะลุ สี่จุดหนึ่งสี่ นะครับ สี่จุดหนึ่งสี่ นะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ นะ สี่จุดหนึ่งสี่ นะ ถึงจะเล่นได้นะครับ ถ้า สี่จุดหนึ่งสี่ ไม่ทะลุนะครับ ตรงนี้ติดชึ่งอะไรก็ไม่รู้นะครับ สตีคอนนะครับ สตีคอน อ้าว โอเคครับ สตีคอน อ่ะ โอเค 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 ต้นเทรนนะ สเตคอนนะ ต้นเทรนนะ รอ รอพักตัวลงมาแล้วก็ volume บางๆหน่อยนะ ค่อย ค่อยเข้านะครับ นะ สเตคอนนะ เล่นได้ครับ เล่นได้ หกสิบล้านหุ้น โอเคครับ เล่นได้นะ อ่ะโอเคคำถามต่อไปครับ เซคอนสวยกว่า เอส ซี พี ไอ นะครับ อ่า ถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านเทรดด้วยความโชคดีนะครับ พบกันใน Live Talk พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้อาจารย์จะเข้านะครับ ไม่ใช่เวรสอนแล้วนะครับ จบเดือนไปแล้วนะครับ พรุ่งนี้จะเข้าไป Live Talk นะครับ พบกันใหม่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ